Track game จ้ะของพี่โบสีดำพี่บอลสีขาวนะ
Yeah.
อ่ะพี่โบเริ่มก่อน วางแล้วกดของพี่บอลก็ต้องไม่พี่บอลต้องขยับของพี่โบก่อน ขยับของพี่โบวางแล้วกด ขยับ วางแล้วกด ขยับของพี่โบแรงมากเจอกัน
เจออะไร
ขยับ วางแล้วกด เฮ้ยอ่ะขยับของพี่บอล วางของพี่โบแล้วกด เฮ้ย อันนี้ก่อน บล็อกก่อน นี่ จัดการของพี่บอลก่อน วางอันนี้ กด เฮ้ย ฉันต้องจัดการตัวนี้ออกก่อนนี่มันจะมาตรงนี้ไม่ได้ นี่เหรอ งงอ่ะ เฮ้ยพี่บอล ยังนะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ ไม่รู้อ่ะ
งง
เธอก็ต้องขยับของเรา ระวังของเธอ เรากด
ยังไม่มีคนชนะ
อ้าว
อ่ะกดไปเรื่อยๆพักกันกดจะว่ามันอาจจะมีคนชนะก็ได้อ่ะลองกดดู
เหรอ ผัดกันไปกดเรื่อยๆเหรอ ก็คือตอนนี้เราหมดลูกแล้วนะทีนี้ก็จะกดไปเรื่อยๆแต่เราไม่สามารถสลับอะไรได้แล้ว
เออ อืม อืมผัดกันกดไปเรื่อยๆดูว่าจะมีคนชนะ ก็มันตึงแล้วไง
อ๋อ อ้าว นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
พี่โบสีดำครบ4อันนี่เป็นแถวแบบนี้พี่โบชนะจ้า
อารมณ์เสีย